เราจะห่อคำนี้ยังไงนะคำนี้ก็คือสลัดโรลนะครับคำนี้แหละ ยกตัวอย่างเวลาเราขายเป็นกล่องก็จะใส่กล่องแบบนี้ใช่ไหม นี่นะครับนี่นะ เราจะห่อ1คำเนี่ยเริ่มต้นเบสิกก่อนที่เราจะไปห่ออย่างอื่นนะครับมันจะห่อยังไงนะด้านในก็จะมีนี่นะมีปูอัดนะครับแตงกวาแครอทแล้วก็ผักกรีนโอ๊กนะครับ แล้วก็มีงาโรยด้านบนนะ คำนี้ห่อยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมีแผ่นแป้งนะครับนี่นะแผ่นแป้งผม วันนี้ผมใช้แผ่นแป้งยี่ห้อนี้นะครับอันนี้ผมใช้จริงนะอยู่บ้านนะครับ นี่นะใช้ขายจริงนะครับซื้อมาเป็นลังเลยนะยี่ห้อทานตะวันนะครับใช้ดีมากนะนุ่มมากนะครับ นี่นะครับมันจะได้เป็นแผ่นกลมมาใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็เอามาทำแบบนี้นะนี่นะ เอามาตัดครึ่งใช่ไหมตัดครึ่งแล้วก็ตัดบนอย่างนี้นะครับ ตัดขอบกลมมันออกนะตัดขอบกลมมันออกแล้วก็ตัดครึ่งนะครับมันก็จะได้เป็นแผ่นหน้าตาแบบนี้แหละแล้วเราก็มีปูอัดนะ ปูอัดแบบนี้มานะครับแล้วก็เอามาแกะเปลือกก่อน ถ้าใครจะทำก็แกะเปลือกใส่กล่องไว้เลยนะครับ เวลาเราจะใช้เราก็แกะเปลือกออกแล้วก็มีแตงกวานะครับ นี่แตงกวานะ แตงกวาก็คือแตงกวา1ลูกเนี่ย แตงกวา1ลูกเนี่ย สมมติแตงกวามา1ลูกนี้ใช่ไหมเราตัดครึ่งก่อนนะตัดครึ่งเสร็จแล้วเราก็ตัดครึ่งอีกทีนึง1ลูกเนี่ยจะได้4ชิ้นนะครับมันจะมีไส้ด้วยนะไส้เนี่ยตัดออกนะครับเอาไส้ออกเอาเม็ดไว้เยอะนะเอาไว้แค่นิดเดียว โอเคนะครับแล้วก็มีงานะครับงาคั่วนะขาวดำคั่วนะครับ วิธีการเริ่มต้นนะครับ เราตัดแผ่นแป้งแล้วเราก็ใส่กล่องสุญญากาศนี้ไว้นะผมตัดไว้ทีละ ซองใหญ่เลยนะซองใหญ่แล้วก็เอาใส่กล่องนี้ไว้เลยนะครับเวลาจะใช้แล้วก็เอาแผ่นแป้งนะ แผ่นแป้งเนี่ยมาจุ่มน้ำนะตรงนี้เป็นน้ำเปล่านะครับ จุ่มน้ำไปสักประมาณ5วินะ จริงๆผมจะใช้กล่องแบบนี้แหละกล่องแบบนี้แหละมันใส่แป้งพอดีเลยก็ผมก็เอาน้ำใส่แล้วก็เอาแป้งจุ่มลงไปเลยนะครับพอดีวันนี้ถ่ายคลิปเนาะ ก็เลยใช้จานนะมันเลยไม่พอดีนะ ทีนี้แผ่นแป้งมันเริ่ม นิ่มแล้วนะครับไม่ต้องนานนะถ้าจุ่มนานนะครับมันจะ เนี่ยเราก็ยกขึ้นมาให้มันสะเด็ดน้ำนะจุ่มนานเดี๋ยวมันจะเป็น เหลวไปเลยนะ ทีนี้นะครับเราก็มีผักนะเราก็ใช้ผักกรีนโอ๊กนะครับแล้วก็ผักกรีนโอ๊กเนี่ยอันนี้เห็นแผ่นแป้งไหมมองไม่ค่อยชัดเนาะเพราะว่ากล้องมันอันนั้นนะ แผ่นแป้งเนี่ยจะอยู่ประมาณตรงนี้นะทุกคนนี่แล้วก็ขอบแล้วก็วางเลยมา ให้หัวผักเนี่ยมันเลยออกมา นิดหน่อยนะครับ นะ เลยออกมาทั้งสองฝั่งเลยนะสองฝั่งนะ ผักผมจะใบเล็กนะครับผมจะใส่ประมาณ2ใบ3ใบนะ แล้วแต่ก้านนะบางก้านก็ใช้เยอะบางก้านก็ใช้น้อยเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะใส่ นี่นะแครอทสไลด์นะครับแครอทสไลด์ก็ใส่ประมาณนี้แหละนิดๆหน่อยๆนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ปูอัดนะปูอัดเนี่ยจะไม่ได้วางสุดนะ จะไม่ได้วางอันนี้แป้งสุดมันจะอยู่ปลายนี้นะนี่ ปลายแป้งเนี่ยสุดมันจะอยู่ตรงนี้นะผมจะวางประมาณตรงนี้นะเหลือที่ประมาณเท่านี้ เพราะว่ามันจะห่อได้1ทบแล้วก็จบพอดีนะ อันนี้แตงกวานะครับ วางไว้บนผักแบบนี้นะผมจะวางไว้บนผักแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็วิธีการก็คือผมจะรวบฝั่งนี้มานะถ้าใครไปทำขายใส่ถุงมือสองข้างนะพอดีผมถ่ายคลิปนะครับเลยต้องกดอย่างอื่นด้วยนะกดกล้องกดอะไรอย่างนี้นะ นี่เราก็ดึงผักให้ถอยไอ้ดึงแป้งให้ถอยออกมามันจะได้ตึงๆนะทุกคนนะ นี่ตึงๆนะดึงมา เสร็จแล้วก็ได้เอาดึงปูอัดมาใกล้ๆนะครับ นี่ นะครับเนี่ยมันก็จะได้สลัดโลนะครับ1คำนะไอ้2คำนะชิ้นนี้จะได้2คำนะครับแล้วก็มาตัดครึ่งนะครับ ถ้าใครทำขายใส่ถุงมือด้วยนะ นี่นะครับก็จะได้1คำแบบนี้นะ2คำแบบนี้นะ นี่นะครับนี่นะ จะได้ใครจากเหลือผักเยอะผักน้อยก็ตามชอบเลยนะครับนี่ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะ ใครที่ยังไม่เคยห่อนะครับสำหรับใครที่เคยห่อก็คุณเก่งแล้วนะผมทำให้คนที่ยังไม่เคยห่อดูนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาจัดเรียงใส่กล่องนะกล่องก็คือกล่องตัวนี้จะเป็นกล่อง CH นะครับก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะนี่นะ1กล่องเนี่ยแพนด้าแบบนี้ก็คือขาวดำอย่างเงี้ยใส่สาหร่ายเนี่ยผมก็ขายอยู่ 25-30 บาทนะแล้วแต่นะครับใครจะตั้งราคาเท่าไหร่ก็ ลองดูนะครับผมก็ขายประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะห่อสาหร่ายให้ดูอีกทีนะครับ